ครับประธานชมรมรพสตจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับ
ครับกับทีมคณะที่แกนนำ
ครับ
<laughs> วันนี้ก็มาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะครับ มาร่วมกับพี่น้องทางฝั่งอบจนะครับตาม
ครับ
ตามที่มติที่ประชุมของสมาคมอบจประเทศไทย ร่วมกับรพสต ที่ท่านนายก บุญชูที่สุพรรณบุรีนะครับซึ่งส่วนกลางเขาก็ผู้บริหารเขาก็เข้าพบผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นหนังสือนะครับ แล้วก็ส่วน พื้นที่เราก็มาแสดงออกนะครับ ก็คงจะไม่สร้างความวุ่นวายนะครับ เมื่อสักครู่ก็ได้แสดงออกเชิงสัญลักษณ์โดยการแต่งกายชุดสีดำแล้วก็ ขึ้นป้ายนะครับ ให้พี่ๆสื่อมวลชนได้บันทึกภาพ พร้อมกันทั่วประเทศครับ อันนี้ก็เป็นที่มาครับ
โดยโดย โดยเบื้องลึก
ครับ
โดยเบื้องลึก ทำไมถึงถึงได้มาแค่นี้
อ่า
โดยเบื้องลึกพอรู้ไหมครับ
เขาก็บอกว่ามันมันเป็นความไม่จริงใจของทางฝั่งสาธารณสุขเรานะครับ
ที่ไม่ส่งข้อมูล
โดยเกี่ยวเกี่ยวกับการบันทึกงบประมาณไปชนกันแล้วก็
ส่งข้อมูล
ไม่ส่งข้อมูล ในการทำ
สาธารณสุขก็ส่ง เราก็ส่ง
ครับ
ไปชนกันโป้ง
ประมาณนั้นนะครับ <laughs> ทีนี้มันเป็นเป็นเรื่องการเมืองทีนี้สาธารณสุขก็ไม่กล้าไม่ไม่ออกมา เพราะว่ามันก็คงจะเป็นการขัดกับกฎหมายก็ให้สวออกมาขับเคลื่อนแล้วทีมแพทย์เขาก็ออกมาช่วยกัน
อืม แต่จริงๆโดยการ จะมาไม่มาจำนวนน้อยมากน้อยขนาดไหนเนี่ย มันเป็นเรื่องของคณะกรรมการกระจายอำนาจไม่ใช่เหรอ
จริงๆมันเป็นเรื่องของกกท
เออ
<laughs> แต่ว่ากระทรวงสาธารณสุขไม่จริงใจนะครับที่
ก็แสดงว่า
ครับ
เขาไปเขาเขาไปซ่อนงบประมาณไว้ด้วย
ซ่อนเงื่อนอยู่ครับ
ทีนี้พอไปเจองบประมาณเอาทำไมเป็นสองก้อนทำไมเป็นก้อนเออจะไปลงที่เดียวกันทำไมเป็นเงินสองก้อน
ใช่ครับ
ก็เลยตึ๊กเลยชะงักเลยว่าเอายังไงดีใช่ไหมครับวันนั้นใช่ไหม
ครับครับ ครับประมาณนั้นครับ ก็น้องๆก็ ร้อนใจเนาะเพราะว่าตั้งใจแล้ว <laughs> บางคนก็ ตั้งใจจะมาก็ขัดแย้งกับผู้บังคับบัญชาทีนี้พอถึงวันนี้ก็ลำบากหน่อย
ครับ
หลายคนก็น่าเห็นใจนะครับ แล้วเราก็อยากจะแสดงเป็นพลังพร้อมกันทั่วประเทศให้เขารับฟังเราบ้างนะครับ
คาดว่าคาดว่าจะจะมีผลเพิ่มเติมไหม
คาดว่ามีแน่นอนครับ
น่าจะมีใช่ไหมครับ
ครับเพราะว่าวันที่ยี่สิบห้าทีมทีมรพสตเราก็เข้าไปแล้ว
อืม
ทีนี้ก็ผู้ใหญ่ทางฝั่งอบจเขาก็ฟอร์มทีมกันเข้าพบอยู่คนในวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมีประชุมครม.พรุ่งนี้ครับ
เพราะว่าท่านนายกเอกภาพเอา เอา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 ประมาณให้ผมดู
ค่ะ
เปิดในโทรศัพท์นี่แหละ ที่เข้าปีหกห้าเนี่ย แต่มันเป็นความลับนะ มันเป็นลับนะ มันเป็นลับ
ค่ะ
ปรากฏว่าของร้อยเอ็ด ได้มาประมาณ สามร้อยล้านมั้งแล้วผมก็ตกใจว่าเฮ้ยทำไมได้แค่สามร้อยล้านวะ
นอกจากเทศบาล
เพราะว่า เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย เราขอปีที่แล้วเรายืนอยู่ที่ประมาณสักแปดร้อย
ค่ะ
แปดร้อยกว่าถึงพันนิดๆ แล้วก็หกหกเราขอไปในระบบ บี วี แอล อ่ะประมาณสองพันสอง
ค่ะ ค่ะ
สองพันกว่าล้าน
สองพันกว่า
พอโป้งเงินอุดหนุนมาปั๊บประมาณสามร้อยกว่าล้าน เฮ้ย สงสัยมีปัญหาแน่เลย ก็เราไม่ได้ข่าวล่าสุดไงว่าจากสองร้อยกว่าเหลือแค่ยี่สิบห้านี่ไง
ครับ ครับผม ครับ ก็ถ้าถ้ายังไงก็มันจะมีทีมยี่สิบห้าเข้ามาก่อนก็ฝากท่านปลัดได้ดูแลน้องๆกันละครับ
คืออย่างนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยผมยินดี
ครับ
ท่านนายกก็ยินดีท่านนายกพรรคก็ยินดีอยู่แล้ว
ครับ
ที่เราจะร่วมงานกันอยู่แล้ว เพราะว่าเรามองว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนที่ใกล้ตัว แล้วก็ดูแลพี่น้องเราดีที่สุดคือ คือองค์กรที่อยู่ใกล้ๆประชาชน
ครับ
นั่นคืออะไรก็คือ คือพวกท่านนี่แหละ
ครับ
ทีนี้ในการที่เวลาแก้ปัญหาบอกว่า การที่จะขออะไรสักอย่างเนี่ย ที่ผ่านสาธารณสุขหรือผ่านอะไรเนี่ย มันจะเป็นโครงการเหมือนอยู่ห่างๆอ่ะ
ใช่ครับ
ห่างๆอ่ะ แตะไม่ค่อยได้อ่ะ
ครับ
แต่ทีนี้ถ้าเผื่อเป็นองค์กรท้องถิ่นเป็นคนมาร่วม
ครับ
มาร่วมกันในการปฏิบัติหน้าที่เนาะ มันก็แตะง่ายอ่ะ ใกล้ๆอ่ะ ท่านเดือดร้อนอะไร ท่านก็วิ่งมาปั๊บ อย่างนี้ครับ อย่างนี้นะ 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 เงินก็อยู่ตรงนี้ไง
ครับ
เงินก็อยู่ใกล้ๆนะ แต่ทีนี้ถามว่าอย่าง อย่างถ้าเผื่อไป อย่างที่เคยอยู่เนี่ย จะแตะก็แตะยาก จะขอก็นู่นน่ะ ไม่รู้จะยังไงมายังไงแบบไหน
ใช่ครับ
ผม ผมมองงั้นนะ
ใช่ใช่ครับมันมันสั้นขึ้นนะครับ
ผมมองอย่างนั้นนะ ครับ มัน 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 มันสั้นลง
ครับ ครับสั้นลงครับ
มันสั้นลง
ครับ
มันสั้นลง แล้วทีนี้อีกส่วนหนึ่งก็ อันนี้ก็ต้องยอมรับโดยตรงว่า คือโอกาสความก้าวหน้าของบุคลากรอ่ะ ก็มีมากขึ้น
ครับ
แต่ใครจะไปถึงดวงดาวตรงนั้นได้ยังไงแบบไหนก็เป็นเรื่องส่วนตัวแหละ
ครับ
แต่แต่ว่าโอกาสมากขึ้นแหละ
ครับ
โอกาสมากขึ้น
ครับ
ตอนนั้นก็เป็นการเปิดโอกาสให้เราด้วย
ครับ
จากชำนาญการเป็นชำนาญการพิเศษใช่ไหมครับเห็นว่างั้นใช่ไหมครับเห็นว่างั้น
ครับผม ครับ
ส่วนใหญ่มีแต่ชำนาญการเลย
มันดันมันดันกันตรงนั้นหมด ท้ายสุด
นายพิเศษใช่ไหม
ครับ
ครับ
แล้วแล้วประเด็นที่
ก็ได้ชำนาญการตั้งแต่ปีห้าหนึ่งเนาะจนถึงปัจจุบัน
ประเด็นที่พวกเราอยากได้มากที่สุดก็คือเรื่องบุคลากรค่ะ เพราะว่าอนามัยนี้มีมาเกือบร้อยปีแล้วนะอยู่สองคนสามคน
ครับครับ
อ่า
ก็เท่าเดิม
รับ รับผิดชอบประชากรห้าพันกว่า
อ่า
แต่กรอบใหม่ที่พวกเราจะถ่ายโอนนี้ กรอบ S เอ่อคือประชากรสามพันนี้ได้เจ็ดคนตำแหน่งเจ็ดแล้วก็ไอ้
ครับ
M นี่ได้สิบสอง
ครับ
L ได้สิบสี่อันอันนี้คือส่วนที่พวกเราต้องการมากที่สุดก็คือต้องต้องการเพื่อนร่วมงาน
ครับผม ครับ
อ่า
ครับ
เพื่องานที่จะเดินไปได้ค่ะ อยู่สองคนสามคนโอ้โหลำบากมากเลยค่ะ โควิดอย่างในตำบลนี่เจ็ดสิบกว่าราย
ครับ
<laughs> คิดดูว่าต้อง service เขา แล้วทั้งงานประจำในรพสตทั้งไอ้อะไรต่างๆนานา มันมันมันเยอะเกินนะคะมัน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 เกิน
ครับ
ถ้ามีความพร้อมมีเงินมีคนมีวัสดุอุปกรณ์พร้อมคิดว่าการบริการประชาชนจะได้มากกว่านี้ค่ะ
ผมแปลกใจน่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณว่ะ
อืมอืมอืม
สงสัยน่าน่าจะ น่าจะเงินมีน้อย
ครับ
เงินน่าจะมีน้อย โดยสัดส่วนแล้วน่าจะออกมาได้เท่านี้ก่อน
ครับ
คือสัดส่วนประมาณนั้น
ครับ
คือถ้า ถ้าพูดกันตรงๆตั้งแต่ตอนแรกว่าปีนี้ขอสักสิบเปอร์เซ็นต์หรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใครจะสมัครใจก็สมัครมา ถ้าได้แบบนี้ก็มันก็โอเคแล้วตอนนี้
ครับ
ใช่ไหมคนที่อยากจะมาคุยกันได้กับลูกน้องกับอะไรต่างๆเอาเราไปก่อน มันก็ไม่ใช่ว่าเอาตอนนี้เอ่อ รับหมดรับหมดแล้วก็ พอจะไปจริงๆไม่ได้มันมันก็เสียความรู้สึก
ครับ
แล้วอีกอย่างก็คือ ก็ก็ก็ต้องยอมรับว่า ผู้บริหารเหนือขึ้นไปเนี่ยเขาไม่ค่อยเห็นด้วยที่จะให้ถ่ายโอน
ครับ ครับ
มันก็มีหลายปัจจัยแหละ ทีนี้ อ่าหลายคนก็เวลาไปคุยคุยกันก็มันคุยกันไม่ค่อย ไม่ค่อยเข้าใจเนาะ <laughs> เรียกว่า
คุย คุยคนละคนละบริบท
ฟัง มันก็เกิดปัญหาทีนี้ก็เกิดความขัดแย้งในองค์กร
ครับ
อ่ามัน คือสาธารณสุขอำเภอบางคนด่าลูกน้องเป็นไอ้ นั่นไอ้นี่ไปก็มันบางบางทีมันก็รับกันไม่ได้
ครับ
ทีนี้ มันก็คิดว่าถ้าสมมุติว่า อ่า เรื่องเรื่องเงินว่าจะอ่าล้านล้านห้าสองล้านนี่เราเราก็ไม่ได้มายหรอกเพราะว่า
ครับ
เราจริงๆเราก็ได้ประมาณปีละสามแสนสี่แสน อ่าอย่างน้อยๆก็อ่าได้มาสัก อ่าห้าแสน หรือหกแสนหรืออ่าขนาดใหญ่ก็ให้ล้านหนึ่งไป มันก็น่าจะบริหารจัดการได้ถ้าท่านในเรื่องงบประมาณเราก็ไม่ได้ยืนว่าไอ้ที่ที่จะให้ จะต้องเอาตามนั้นเป๊ะๆมันก็ไม่ใช่
ครับ
แต่ส่วนอื่นเนี่ยผมก็ว่ามันก็ อย่างเงินเดือนพวกอะไรต่างๆมันก็ตามตามตัวมาอยู่แล้วมันแค่ แต่ว่า หลักๆก็คือกระทรวงก็ซ่อนเงื่อนเนาะ ก็คีย์ข้อมูล ไปคีย์มีเท่าไหร่ก็คีย์ไปเหมือนเดิม มันก็เกิดปัญหา
โดยเบื้องลึกผมยังไม่ได้ผมยังไม่ได้สืบข้อมูลโดยตรงๆ